สวัสดีครับทุกท่านที่ลงเข้ามาดูหรืออาจจะไม่มีคนลงเข้ามาดูเลยก็ได้ แล้วก็มาที่งานนะครับ
No. This job.
ยังไม่มีใครมา
Oh, sometimes it's hurry up and wait.
บางทีงานนี้ รีบไปแล้วก็ต้องรอ อ้าว ต้องรอนะครับ ไม่มี เอ้ย นี่ไง โอเค มาหรือยัง มาหรือยัง ใครอะมาแล้วว่ะ
Hey, V.
เฮ้ยวี
V,
วีฉัน มีของให้เธอนะ
got something for you. Don't know if you know, but
ไม่รู้ว่าเธอรู้ไหมแต่เมื่อนานมาแล้ว
once upon a time, this was Silverhand.
นี่เคยเป็นของซิลเวอร์แฮนด์เอ้ย
Fuck, Nancy just gets shit done.
มาว่ะ แนนซี่จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เลย
She just whisper Mikoshi in her ear.
เราน่าจะกระ ตะโกนคำว่ามิโคชิในหูเธอ
We'll be all set.
เดี๋ยวเธอก็คงจัดการให้เราเอง
Thanks for putting the gig together.
ขอบคุณที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะ
Please.
ไม่เอาน่าเคอรี่ไม่มี
Kerry couldn't twiddle his own asshole without my help.
ปัญญาดูแลตัวเองด้วยซ้ำถ้าฉันไม่ช่วย
Silverhand was probably the same.
ซิลเวอร์แฮนด์ก็คงเป็นเหมือนกัน
Worse.
<laughs> แย่กว่านั้นอีก
At least Kerry did what I told him to do, kept out of my hair.
อย่าง น้อยเคอรี่ก็ทำตาม ที่ฉันบอกเขาจะไม่อยู่กับฉันอีกเลย
How about you tell me what happened with Henry?
บอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฮนรี่ เรื่องมันนานมาแล้ว
Ancient history.
เขาแต่จมปลักกับเรื่อง
Falling into all sorts of crap, then I'd have to dig him out.
ไร้สาระ จนฉันต้องลากเขา ออกมา
Got tired of getting your hands dirty all the time.
ติดยา นะครับเบื่อที่จะทำให้มือตัวเองสกปรกเหรอ
All wrong.
เปล่าเลย
Managed to get him a gig with a
ฉันช่วยให้เขาได้ แสดงกับวงที่ค่อนข้างจะดี
decent band. Henry quit using, got his shit together.
เฮนรี่เลิกใช้ยา ปรับตัวใหม่ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจน
Things were going great, so he booted me out of his life.
กระทั่ง เขาไล่ฉันออกจากชีวิตเขา อ้าว
Stop needing you.
เขาคงไม่ต้องการเธอแล้ว มั้ง
For a little.
ก็นิดหน่อยอะ
Made it a month partying with his new pals.
สุดท้ายเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อน ใหม่เป็นเดือน
Then they tossed him out because he started acting up again.
จากนั้นก็ไล่เขา ออกไปแล้วก็เริ่มทำตัวงี่เง่าอีก ครั้ง
Ran into him on the street, total mess.
ฉันเจอเขาข้าง ถนนสภาพดูไม่ได้เลย ไอ้เวรนั่นหมดสติเพราะรีบยา
Gonk, fainted for effect, a tug at my heartstrings.
ใจฉันตกไปอยู่ตาตุ่มทุกที
What'd you do?
แล้วเธอทำไงนะ
Left him right there
ก็ปล่อยเขาไว้ตรง นั้น
and made damn sure he couldn't find me again.
และทำทุก วิถีทางที่เขาจะไม่สามารถหาฉันเจอได้อีก มันเคยเป็นแฟนกันเหรอ
How you feeling ahead of the show?
รู้สึกไงบ้างก่อนแสดงน่ะ
Weird, like I'm about to pretend to be
แปลกๆ เหมือน กับว่าฉันต้องแสร้งเป็น
myself.
ตัวเองมั้ง
Plus,
อีกอย่างจอห์นนี่ก็ไม่อยู่แล้ว
Johnny's out. Never thought I'd say I missed the bastard,
ไม่เคยคิด ว่าฉันจะพูดว่าคิดถึงไอเวนนั่น
but
แต่ฉันคิดถึงมันจริงๆเฮ้ย
damn well do.
เคอรี่ล่ะ
Where's Carrie?
ส่งของ ไม่ทันเนี่ยเคอรี่ไม่มาเนี่ย
Should be here any minute.
น่าจะมาในไม่ช้า
Told me you play really well.
เขาบอกว่าเธอ
Better be true,
เล่นเก่งใช้ได้ ขอให้เป็นอย่างนั้น
because there won't be a dress rehearsal.
จริงเถอะ เพราะมันจะไม่มีการซ้อม
Right. Can't let that full house down.
ได้ คงปล่อยให้คนดู ผิดหวังไม่ได้สินะ
Honestly,
เอาจริงนะ
no idea who these people are.
ฉันไม่รู้เลย ว่าคนพวกนี้เป็นใครเอ้า
Just strays.
แค่พวกพเนจร น่ะเคอรี่ไม่
Kerry didn't want word to get around.
อยากให้เรื่องกระจายออกไป
Yeah,
ใช่ เ ดี๋ยว เราก็ได้รู้กัน
well, we'll see about that.
You think the media caught wind of this?
แสดงตรงนี้เห รอ คิดว่าสื่อจะรู้เรื่องนี้ไหม
For sure.
แน่นอน ไฮยีน่าพวกนั้นน่ะ
Hyenas.
I'd worry more about Henry's replacement.
ฉันห่วงคนที่เล่นแทนเฮนรี่มากกว่า
Carrie got Drowson from Cutthroat to join us.
เคอรี่ได้ตัว ดอซินจากวงคัต โทสมาเล่นให้เรา
I know him.
ฉันรู้จักเขา
Seen him play.
เคยเห็นเขาเล่นอยู่
And?
เขาเล่นเก่ง ไหม
He any good? He's fine.
ก็พอไหวอยู่
Just fine. You're the mystery dish here.
แต่เธอ นี่แหละเป็นตัวละครลับ
Pill time. Just be discreet.
ได้เวลาใช้ยาด้วย ระวังด้วยล่ะ
And if I start puking blood again?
ถ้าฉัน อ้วกเป็นเลือดอีกครั้งล่ะ
Don't go making a scene.
อย่าทำพลาดนี่คือคืน
This is Carrie's big night.
ที่ยิ่งใหญ่ของเคอรี่นะ
I got a feeling Nancy doesn't think I can keep up with him.
ฉันมีความ รู้สึกว่าแนนซี่คิดว่าตามเขาไม่ทัน
Well,
อย่างนั้นพูดถูกใช่ไหมล่ะ
she's right.
ไปห้องน้ำและใช้ยา
Ready to thrash?
พร้อมจะลุยหรือยัง มาเลย
Have fun.
ขอให้สนุกนะ กินยาจนติดยาเลยมั้งเนี่ย เราเนี่ย <laughs> เอาแล้ว เป็นคนมีสองบุคลิกนะครับ <laughs> ไปเลย โอ้ย เค หมวกนี้กูเปลี่ยนหมวกได้ไหมลุยกันเลย
It's motor.
โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงเคอรี่มา
There you are.
อยู่นี่เอง
This is Drowsy.
นี่คือดอซิน
Cutthroat.
จากวง
Hey, big fan, huge fan.
คัตโทสไงแฟนตัวยงฟัน แท้เลย
You too? Got all their albums?
นายด้วยเหรอฉันมีทุกอัลบั้มของนายเลย <laughs> ใจเย็น
I mean, I never dreamed Chum. She's in the same boat as you.
หล่อนก็จะได้เล่นกับนายนี่แหละ
Want to talk to a star?
ถ้าอยากจะคุยเสียงดังคุยกับฉัน ช่วย ทำให้จิตใจ
Get that shaking under control.
สงบไม่ให้ตัวสั่นด้วยล่ะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย
Think my shakes are the same.
ฉันว่าฉันก็สั่นเหมือนกันอาจจะแย่กว่าอีก
Worse.
Crowd got you stressed, right?
คนดูทำให้นายเครียดเหรอหรือว่าเป็นเพราะฉันน่ะ
Fuck you.
ไปตายซะ
And missed you too.
ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน เล่นคอนเสิร์ตดีกว่า
All right,
เอาล่ะ ลุยกันเลย
let's do this.
โอ้โห เอาแล้ว จูน มาเลย แล้วใครร้องอ่ะ คือรี่ร้องอ่ะ <laughs> เอาไอ้นี่มึงนิ่งเลยนะ <laughs> มึงนิ่งเลยนะ เล่นอะไรเนี่ย เล่นเบสเหรอ โอเค มีสี่สายถูกต้อง <laughs> นี่มึงมาทำไมเนี่ย มึงโดนเพื่อนบังคับมาใช่ไหมเนี่ย ยังมีปฏิกิริยาอยู่ เอ้ยเริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะ <laughs> เฮ้ย แนนซี่ มึงมันไปแล้วเคอรี่ เออ ไม่มีซับให้ด้วยนะครับ งงมาก เลนี่ใช่ป่าวะลืมชื่อ มึงแต่งตัวไม่เข้าธีมเลยอ่ะมึงใส่เสื้อกล้ามมาเนี่ยนะ เฮ้ยร้องเพลงว่ะร้องไงวะ ฆ่าให้หมด เออ ทำท่าซาตานคืออะไรวะ เฮ้ย ชาวล็อกครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เริ่มเต้นว่ะ เออ เอ้ยมึงโดนเพื่อนบังคับมา เฮ้ยโชว์จัด เป็นไงเรา เออ เฮ้ยเดินได้ด้วยว่ะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าเดินได้เนี่ย ไปหาคนดูหน่อยโดนลง เออ มันไปไหนในมึงเนี่ย
This is fucked up.
เวนเอ้ย หายนะชัดๆอะไรนะ
What is?
Actually,
ที่จริงฉันก็ประหม่ากับโชว์นี้อยู่นะ
got pretty nervous for this thing. Felt like I had something to prove.
ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันต้องพิสูจน์บางอย่าง
To myself, to you,
ทั้งกับตัวเองกับเขา
whoever the fuck.
กับนาย ใครๆก็ตามแต่สิ่งที่ฉันทำแค่เล่นให้สนุกเท่านั้นเองแค่นั้นพอ
And all I did have a good time. That's it.
Want to do it again?
อยากจะเล่นอีกครั้งไหมล่ะ
Huh?
ไม่หรอกแค่นี้ก็พอแล้ว
That was enough.
In that case, here.
ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปสิ
Take it
รับไว้เป็นที่ระลึก
as a souvenir.
<laughs> ไอโฆษณาเมื่อกี้กำลังคุยกำลังซึ้งมึงมาเออ
You sure?
Won't play without you.
<laughs> แน่ใจ เหรอ ถ้าไม่มีนายฉันคง ไม่เล่นหรอก
Just wouldn't be the same.
มันคงไม่เหมือนเดิมนะ
See what you're doing here.
ฉันเข้าใจแล้วว่านายทำอะไรอยู่
But I still plan on playing.
แต่ฉันก็จะยังจะเล่นต่อไป โอ้เล่นกระจอกมากเลย ก็แน่แหละไม่ได้เสียบแอมไม่มีเอฟเฟกต์นะ <laughs> เฮ้ย ขออะไรวะเนี่ย ขออะไรวะ ใครรู้บอกผมด้วยนะขออะไรเนี่ย ไป คืนล่างเป็นวี
You want to hear a new
อยากฟังเพลงใช่ไหมจอห์นนี่เหรอเฮ้ย
John? He's
เขาไปแล้วใช่ไหม
gone, isn't he?
เอาเมื่อกี้มันก็ไม่ชวนกูคุย
Yeah.
ใช่
Yeah, but he can still hear you.
แต่เขายังได้ยินนายอยู่ เอาอยู่ไหนวะ
Thanks, but not in the mood for hovering tables and voices from beyond the grave right now.
ขอบใจ แต่ฉันไม่ได้อยู่อารมณ์ที่จะเล่น ให้หลุมศพหรอกนะ <laughs> เอามันจะยิงกูเหรอ เอาปืนให้
Maybe you should hang on to this, actually.
จริงๆ แล้วเธอควรรับไว้นะ ปืนใครวะ
That was the gig.
โชว์เป็นยังไงบ้างอะ
Hella pretty.
เยี่ยมไปสุดๆไปเลย ซามูไรค้น พบแนวใหม่แล้วแหละ
Samurai's found its new groove.
Damn shame I had to miss it.
น่าเสียดายชะมัดที่ฉันต้องพลาดมันไป
Nah, you can still come to my show.
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอยังมางานฉันได้นะ
No, you shouldn't have, really.
นายไม่ต้องหรอกนะจริงๆนะ
The very gun I tried to shoot Johnny with
ปืนกระบอก นี้ฉันพยายามจะ ยิงตอนนี้ ที่เขาลอบเข้ามาในบ้านฉัน
when he broke into my house.
Meaning you tried to shoot me.
คือ ปืนกระบอกที่จะยิงฉันนั่นเอง
Yeah.
ใช่ ก่อนหน้า นั้น
And earlier. And never mind.
ช่างมันเถอะ
Cool.
แจ๋ว ฉันรู้สึกเหมือนว่าหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา
Feel like I fell asleep.
50 ปีให้หลัง
Woke up 50 years later.
เลย
Back to work then.
งั้นก็กลับไปทำงานได้แล้ว โอเค
Take care, V.
ดูแลตัวเองด้วย วีไว้จะติดต่อไปนะ
I'll be in touch.
Well, it wasn't so bad, was it?
ว่าไงมันก็ไม่ได้แย่ใช่ ไหม
Too bad Care's gone off.
น่าเสียดายที่เคอรี่ไปแล้ว เขาคงมีบางสิ่งที่ต้องไปทำละมั้ง
Guess he had somewhere to be. Badly.
Probably writing a new song as we speak.
ตอนนี้กำลังเขียนเพลงใหม่ อยู่นะ
Isn't that what you wanted?
นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการหรอก เหรอ
To make him feel better?
ทำให้เขารู้สึกดีนะ
Better, but not that good.
ดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีขนาดนี้
Johnny, don't ever leave me again.
จอห์นนี่ อย่าจากฉันไปเลยฉันไม่
I can't live without you.
สามารถอยู่ได้โดยไม่มีนายอย่างนี้ หรอ
A little of that could go a long way.
สิ่งเล็กๆ น้อยๆแบบนั้นก็มีประโยชน์
<sighs> Hope that's it for last requests.
หวังว่านายจะไม่มีข้อเรียกร้องอีกนะ
Maybe.
ก็อาจจะทีนี้ก็มี
Now you get a chance to do what you will.
โอกาสทำใน สิ่งที่อยากทำแล้วแหละ
Gotta go talk to Hanako.
ฉันต้องไปคุยกับฮานาโกะให้เร็วด้วย
Fast.
Okay.
โอเคตามใจเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Your choice.
Let's go.
เมื่อกี้ โฆษณาเลยมึงเดียว เฮ้อ ไปหาจูดี้ดีกว่านะครับ ฮานาโกะอะไรเอาไว้ทีหลัง คือผมต้องเอาของไปขายก่อนนะ จูดี้ทักมา เป็นไงบ้าง ฉันสบายดีมีเรื่องสำคัญเหรอ ก็สนุกดีแม้จะเกิดเรื่องต้องขอบคุณเธอนะ บางทีเราอาจจะลองดูอีกครั้ง ได้โดยที่ไม่ต้องฆ่าใคร ได้ทุกเมื่อ รอไม่ไหวแล้ว ถึงไงฉันก็รอให้ไมโกะบอกรายละเอียดอยู่นะ รู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะโทรมานะ เอ้ย อันนี้ผมก็จะมาจ่ายเงินให้เด็กเตอร์นะครับ เพราะว่าเขาคือผู้มีพระคุณที่ช่วยเราไว้ตั้งแต่ต้นเกม เราจะติดหนี้เขามันก็ดูไม่ดี เอาหมดตู้เลยเนี่ย
Finally scrounged up enough eddies to pay you back in full.
ในที่สุดก็ เก็บเงินพอ จะจ่ายไง ทับครบต้นครบดอกแล้ว
Hold on to them just in case.
เก็บไว้ก่อน
You need them more than me.
ฉันไม่ได้ขัดสนขนาดนั้น
Not taking them all the way to my grave,
ฉันไม่แบกมันลงหลุมไปด้วยหรอกวิกรับไปเถอะ
Vic. Here. And
แล้วก็ ขอบใจอีกครั้ง
thanks again for doing so much work on me without ever seeing an any.
ที่ลงมือลงแรงให้ฉัน เยอะทั้งที่ไม่ได้เงินสักแดง
That's what friends are for.
แบบนี้แหละถึงเรียกว่าเพื่อน
Got a few questions about Silverhand and this chip.
มีคำถามเกี่ยวกับซิลเวอร์แฮนด์อะชิปกับนั้น 2-3 ข้อ
I'm no expert, but fire away.
ฉันไม่ใช่ผู้ เชี่ยวชาญแต่ก็พอตัว นะ
See what I can do.
ดูว่าฉันจะทำอะไรได้บ้าง
How is it even possible
เป็นไปได้ไงทำไมฉัน มองเห็นเขา
seeing him?
Well, that
ไบโอชิปนั่น ออกแบบให้สื่อสารกับจิตสำนึกได้
biochip is designed for users to communicate with constructs.
มันก็แค่ทำหน้าที่ตามปกตินะ
It's just doing its job.
So I got Arasaka to thank.
งั้นต้องขอบคุณอาราสกะสินะ
You know, I wager you have the lowest net worth of any relic owner out there.
ก็นะฉันพนันว่าเธอเป็นเจ้าของ relic ที่เสียหายเยอะที่สุดเลยแหละ
Why am I reliving Johnny's memories?
ทำไม ฉันถึงเห็นความทรงจำของจอห์นนี่ล่ะ
You two share a brain now.
ตอนนี้เธอสองคนแชร์สมองร่วมกันแล้วแหละ
He has access to your senses, perceptions, even some memories.
เขาสามารถเข้าถึงความรู้สึกรับรู้หรือแม้ กระทั่งความจำบางส่วนของเธอได้กลับกัน
Likewise, you've got a glimpse into his.
เธอก็มองเห็นของเขาได้เหมือนกัน
After a while,
แต่หลังจากนั้นสักพักก็ไม่รู้เลยว่าของ
won't even know
ใครเป็นของใครอ๋อ
whose is whose.
จะผสมปนเปนะครับ
You
นาย
took care of Jackie's body?
จัดการร่าง Jakie เหรอ ฉั
I thought you knew.
นนึกว่าเธอรู้เสียอีก บ้าจริง
Damn it.
นี่แค่พูดก็จะลม
Must have been knocked out when I talked about it.
จับแล้ว ทำไมอะ หมายความว่าไง
What do you mean?
พวกอาราสกะ
Arasaka. They swooped in,
มันเอาเข้ามาแล้วก็
dug their claws into him.
ขโมยร่างเขาไปเลย เอ้า
What? Where'd they take him?
แล้วมันเก็บไว้ที่ไหนอะ ไม่แน่ใจมันสั่งให้ฉัน
Not sure. Had me face down to the ground, hands on my head.
หมอบลงกับพื้น เอามือ วางไว้บนหัว ฉันพยายามจะถามข้อมูล
Tried to learn something, but,
แต่เธอ คงรู้ว่าบริษัท
well, you know how it is with corpos.
มัน ทำยังไง เฮ้ย แจ็คอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะไอ้พวกเวร
Fucking monos. How's biz going?
กิจการเป็นไงอะ
Can't complain.
กบฏไม่ได้หรอนะ
Corpos learn to keep their distance, and
พวกบริษัทรู้ว่า ควรรักษา ระยะห่างกับ
Sokka's back hiring lone mercs.
อาราสกะ แล้วก็
They all gotta have the newest, shiniest implants.
กลับมาจ้างทหารรับจ้าง พวกมันมีอวัยวะปลูกถ่ายรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
Thing you got Misty here to help.
ยังดีนะ ที่นายมีปิตตี้
Handles your griping well.
ช่วยงาน
Yeah, renting out her shop's the best decision I ever made.
ใช่การเช่าร้านหลอนเป็นการตัดสิน ใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยตัดสินใจเลย
Know what?
รู้ไหม
Seems like you're the only person in Night City who's happy with his lot.
ดูเหมือนว่านายจะเป็นคน เดียวในไนท์ซิตี้ที่ มีความสุขมาก ใช่เหรอ
You get to a certain age, you drop all your illusions.
พอถึงวัย หนึ่งเธอจะเริ่มเพ้อฝันชีวิตก็เรียบง่ายขึ้นเยอะเหมือนเราเคย
Life just gets easier from there.
ถามแล้วนะ <laughs> ลืม ไปละ ไม่มีหนี้ติดค้างกันแล้วนะไอเด็กเตอร์ ใช่ ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ชื่อเด็กเตอร์ดิ มันชื่อวิกดิ <laughs> วิกเตอร์ ไอเด็กเตอร์นั่นมันเด็กเตอร์ดิชอนที่ตายไปแล้วนะ ผมว่ามีโอกาสที่ Jakie จะยังไม่ตายนะ เพราะว่า Jakie ใส่ชิปเข้าไปอ่ะ อาจจะมีหักมุมก็ได้ Jakie อาจจะเป็นผู้ร้ายใน โอ้ อาจจะเป็นผู้ร้ายในเกมนี้ก็ได้นะครับ หักมุม หักมุม อย่างที่ทุกคนจำได้นะครับว่า Jakie เขาเสียบชิปไปก่อนเรา ผมไม่รู้ว่าผม spoil หรือเปล่านะ แต่ผมคิดอย่างนี้นะ ผมไม่เคยดูมาจากที่อื่นเลยนะครับ จูดี้โทรมาแล้ว
Hey, V.
วี
Maiko called.
ไมโกะเรียกน่ะ
Before sundown,
ก่อน พระอาทิตย์ ตกด้านหน้าเมกาทาวเวอร์
out front of the Mega Tower. Gonna be there?
จะไปที่นั่น ด้วยไหม
Of course I will.
แน่นอนฉันจะ ไป แล้วเจอกันนะ
See you then.
มาแล้ว โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย จึ๊ จะรอดไปดีอะ
Hey, V!
วี
You ready?
พร้อมไหม อยู่กันพร้อมหน้าแต่กูแม่งเจ็บอยู่
So glad you came.
ดีใจที่เธอมานะ
Mulled it over in my head.
อ๋อคิดๆแล้วพวก เธอก็พูดถูกนะ
Y'all are right. Sometimes the only rational course of action is a kick in the nuts and a bullet between the eyes.
บางครั้งการ กระทำที่เหมาะกับสถานการณ์ คือการเตะ เป้ายัดกระสุนไปที่ตา
You nervous, Tom?
นายประหม่าละทอม เธอรู้ได้ไง
How'd you know?
First time you've done anything like this.
เป็นครั้งแรกที่ นายทำอะไรแบบนี้นะ
Just imagine you're doing what a doll does, just
แค่จินตนาการว่านายทำสิ่งที่เราทำ แค่โปรแกรมต่าง
different program.
ก็ทำได้ดีนายทำได้ดีอยู่แล้ว
You're great at that. Any idea how I can get to Hiromi?
มีวิธีที่ทำให้ถึง
Pulled the blueprint, got it all figured out.
ฮิโร มิไหมเปิด พิมพ์เขียวคิดไว้หมดแล้ว
Okay, not all, but we're good on the penthouse.
ไม่ทั้งหมด แต่เราก็โอเคในเรื่องที่เพนท์เฮาส์นั่น
Best bet's to access it from the service level.
ทางเข้าดีๆสุดคือเข้าจาก ชั้น บริการมีทางเข้าอยู่ตรงนั้น
Got a way in from there.
And Maiko,
ไมโกะอยู่ไหนอะ
where's she?
Meeting with Hiromi to avoid raising any suspicions.
ไปพบ ฮิโรมิเพื่อหลีก เลี่ยงการสร้างพิรุธนะ อ๋อ
She'll make him stay put until we're in.
เธอจะ ทำให้เราเข้าไปที่นั่นจนกว่าเราจะเข้าไปได้
Just remember,
จำไว้ให้ชิป
let the behavioral chip do what it wants.
ควบคุมพฤติกรรม อย่างที่มันอยากจะทำ
Got no time to deliberate and weigh decisions.
ไม่มีเวลาที่ จะมารอบคอบชั่งน้ำหนักการตัดสินใจแล้วแค่ทำตาม
Just follow your instincts.
สัญชาตญาณ
A freeze, tense up even for a second,
หยุดหรือ กังวลแม้แต่วินาทีเดียวอาจจะหมาย ถึงชีวิตได้รู้ไหม
could cost you your life.
ทำไมมันต้องตะโกนด้วยเนี่ยวี
All right,
เข้าไป เลยไหม
we going in?
Let's do this.
ไปลุยกันเลย เอา ทางไหนอะ นำไปนะจ๊ะ น้องจูดี้
Welcome to N54 News. I'm Jillian Jordan, and this is the latest from around the world.
ไปไหนวะ
The
ไปได้ชั้นเดียวก็ไปชั้นเดียวอะ
Uranium mine collapse that occurred just outside
You two head in right after us.
เธอสองคน ตาม มาเราให้ติดตรงไปที่ข่าว
Go straight to Clouds.
About fucking time.
ถึงเวลาแล้วสินะ
As you recall, 35 miners became
Stay sharp.
ระวังตัวให้ดี พวกนั้นอาจจะซ่อนตัวอยู่ก็ได้
following a high magnitude earthquake.
โอ้ย เอา
To their Suzley 2 hibernation implants, the miners
บั๊กอะไรเนี่ย มึงอยู่กับกูแล้วมึงจะโทร มาหากูทำไมวะ
Gotta jack into the panel on the other side.
ต้องเชื่อมต่อแผงควบคุมอีกแผงหนึ่ง
Can you take...
อะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรอยู่วะ อันนี้คืออะไรอะ ไม่ใช่กล้องใช่ไหม โอ้โห โอ้ ไม่อยากให้ฆ่าใครนะครับ เราก็จะไม่ฆ่าใคร เอา กดผิด กดผิด ผมกดผิด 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 ผมจะแท็ก เออ เอ้ย โอ้โห ปาโกแรง เฮ้ย มันทำจูดี้ทำไมวะ เออ โอ้โห ปืนแม่งเจ๋งว่ะ
Oh, come on!
มาเถอะ เอา พีกอะไรมึงวะ คุมยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โห แต่โคตรแรง <laughs> ขอโทษ กดผิดเฉย ฮะ ว่าไงจ๊ะ นะจ๊ะ เอา เดินชิวเลยเนี่ย มึงให้กูคุยไหมเนี่ย วันเนี้ย
What then? Everyone all in position?
เอาไงต่อ ทุกคนเข้าประจำที่อย่าง
Tom and Roxy should already be at Clouds.
ทอมกับล็อกน่าจะ อยู่ที่คาวแล้ว
We go on Maiko's signal.
เราจะไป ตามสัญญาณของไมโกะ
They'll mop up security.
พวกเขาจะจัดการ กับรปภ.
You deal with Hiromi.
เธอจัดการกับฮิโร มิ
But first, you gotta get into the penthouse.
แต่อย่างแรกเธอต้องเข้าไปในเพนท์เฮาส์ก่อน
Not coming with me?
ไม่มากับฉันเหรอ
More likely not to be detected if you're alone.
มีโอกาสที่จะ โดนจับได้น้อยกว่าถ้าเธอไปคนเดียว
And besides, I'll be more useful here.
และนอกจากนั้นฉันจะทำ
If they activate any alarms, I can override.
ประโยชน์ได้มากกว่าถ้าอยู่ตรง นี้ถ้ามันเปิดสัญญาณเตือนฉันยกเลิกได้
Get in breach security.
ต้องฝ่าระบบความปลอดภัย
Get me in the penthouse.
ไปที่เพนท์เฮาส์ได้
Thought I could do it, but
ไหมฉันคิดว่าฉันทำได้ แต่ขอโทษนะ
sorry, it's not gonna happen.
มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก อ้าว
Gotta manage on your own.
เธอต้องจัดการเอง
Okay,
โอเค
on my way.
กำลังไป ลิฟต์อยู่อีกด้านหนึ่ง
Elevator's on the other side. Be safe.
รักษาตัวด้วย แน่นอน กดผิดเฉย ดีนะจูดี้ไม่โกรธ กูไม่กดลิฟต์แล้ววันไหนมันจะไปล่ะ
How's the sitch?
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
We're inside at Clouds.
เราอยู่ข้างในแล้ว อยู่ที่ คาว
Who's taking which floor?
ใครเข้าไปชั้น ไหน
I'll take the lower level.
ฉันจะไปชั้นล่าง ทอมจะไปชั้นบน
Tom will head upstairs. We're all set.
เราพร้อมแล้ว สูงมากเลยนะ
Mr.
หลบหลบ
Stud.
หลบ
All night, every night. Don't be soft.
All right, on the roof.
โอเค อยู่บนหลังคาแล้ว
Jump down onto the balcony.
ไป ตามระเบียงระวังตัวด้วยนะ
Careful though, okay?
อะไรวะเนี่ย ผ่านทะลุได้ใช่ไหม ไม่เห็นมีใครเลยอะ ระวังตัวอะไร ต่อย ต่อย อ้าว คิดว่าจะเป็นพลังต่อย
You?
ไม่ใช่นะครับ
What you calling me for?
เฮ้ย
That's right, I'm fucking nice.
เฮ้ย มันอยู่นั่น น่ะ
Don't want to see me not be nice. Uh-huh.
ทำไมไม่นั่ง ให้วะ
Yeah, we'll see.
ทำไมต้องมาตอนกลางวันด้วยวะ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันกับตอนกลางคืนมันเห็นต่างกันหรือเปล่า มันไม่ใช่ Metal Gear Solid นะครับ แหม พูดอย่างนี้ผมก็เคยเล่นเกม stealth มานะ แต่ก็ stealth แตกทุกรอบ <laughs>
I'll be late.
ถูกไปเนี่ย
I told you, I have shit tons of work.
จะบอกแล้วไงมีงานเป็นกระบุง
No, don't wait up.
อย่ารอสิ
I don't want any fucking dinner. Everything you cook tastes like sawdust anyway.
โอ้ยแล้วกูลงไปไงวะเนี่ย โดยที่ไม่ตายอ่ะ เอ้า ลงทางไหนวะ มันไม่ใช่ Assassin's Creed ไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ย ผมไม่กล้าลงอ่ะ ลง เอ้า
God damn it.
ก็ได้อยู่
What now?
แล้วมึงอยู่ดีมึงหันมาทำไมเรา เออ งงชิบหาย เอา
And you're fucked!
ใคร เอา ปืนนี้โคตรเจ๋ง เอาลื่นล้มเฉย อะไรของมึงวะ เออ เก็บของเก็บของ สายบูก็ต้องบูดิวะ เออ จะมาเล่นใจเย็นทำไมล่ะ เอา ไปไหนวะ หาทางเข้า ก็ต้องตรงนี้สิวะ ใช่ไหม เปิด โอเค เข้าแล้วครับ
Not if I got anything to say about it.
ไม่หรอก ถ้าฉันยังทำอะไรกับมันได้ เอ้า ทำไมวะ แปลงงๆนะครับ มีอะไรมั่งนะ ไม่ค่อยมีอะไร มีคนไม่เอ่ย ไม่รู้นะครับ <laughs> เฮ้ย มีปืนวางอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยวะ
Same here.
ตรงนี้เหมือนกัน
Go to the surveillance cam in front of the security room.
เอา เก็บปืนแล้วไม่ หาย ไปที่กล้องวงจรปิดด้านหน้า
Was hoping you'd make less trouble getting here.
เอา ตอนแรกฉันว่าเธอจะมาที่นี่โดยไม่มีปัญหาน้อยกว่านี้ซะอีก
Luckily, they're all jacked into virtues.
<laughs> โชคดีที่พวกมันต่อแบนแดน อยู่ไม่งั้นก็จบเกม
It'd be game over otherwise.
Right, wrong.
ขอโทษ ถูกหรือ ผิดนั่งนั่นก็บ่นใส่เธอ
Chicks'll give you shit no matter what you
ไม่ว่าจะทำอะไร เฮ้ย
This one's a real charmer, too.
คน คนนั้น ก็เป็นที่น่าสนใจ
I don't like her either.
ไม่ชอบเธอเหมือนกัน ดูพยายามเกินไป
Tries too hard. Can we get this over with?
เราทำให้เรื่องมันจบ ได้ไหม
Why are there three guys?
ทำไมต้องมี3คน
What's she playing at?
หล่อนจะเล่นตุกติกอะไร เอ้า
That's our target,
นั่นคือเป้าหมายของ เรา ฮิโรมิ
Hiromi Sato.
ซาโตะ
What are they watching?
พวกเขาดูอะไรอ่ะ
Demo reel of Cloud's next top doll,
เทป ตัวอย่างของดออันดับหนึ่ง
specially selected by yours truly.
ต่อไป ของเขาคัด ด้วยพิเศษ
The lucky girl's gonna replace Evelyn.
สาวโชค ดีจะ แทนที่เอเวอรีน
Hope she proves smarter.
หวังว่าเธอจะทำให้เห็นว่าเธอฉลาดกว่านะ
Who are the other two?
อีก2คนคือใครน่ะ
Target audience of today's presentation.
กลุ่มเป้าหมายการแสดงในวันนี้ ฮิโรมิโต้ตอบโต้พวกเขาโดยตรง
Hiromi answers to them directly.
และ ตอนนี้เขาจะได้
Now they're gonna watch him die in a pool of his own piss.
ดูมันตาย ในกองฉี่ของมันเอง
This is not what we agreed.
ไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันนะ
Look at me.
มองที่ ฉันเห็นนี่ไหม
See this? This is a look of unfucking surprise.
นี่เป็นหน้าตาที่บอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย
I know the clause. To them, power is a question of strength and ruthlessness.
ฉันรู้จัก คอ สำหรับพวก เขาพลังคือเรื่องความแข็งแกร่งไร้ปราณี
This is the only way.
นั่นเป็นเพียงวิธีเดียว
Maiko.
ไมโกะ
I'm about to jack him out.
ฉันจะตัดการเชื่อมต่อของมันแล้วนะ
They will not be chirpy after the rude awakening.
พวกมันจะไม่กระปรี้กระเปร่าหรอกหลังจากปลุกแบบ เฉียบพลัน
One show ends, another begins.
การแสดงหนึ่งจบไป การแสดง ใหม่ก็เริ่มขึ้นมา
Just as good and unforgettable.
ทั้งยอดเยี่ยม และยากพอๆที่จะลืม
Understand?
เข้าใจไหม อะไรวะ
Well, she is no Parker.
เธอไม่ใช่ปาร์เกอร์นะ
Wait.
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
What's going on?
ใครทำอะไรเนี่ย
Who is this?
อ้าว
Living proof that Hiromi Sato's time is up.
นี่เป็นสิ่ง พิสูจน์ว่าเวลา ของฮิโร มิหมดแล้วทหารรับจ้างพวกนี้เคยสร้างความ
This merc has already disturbed the clientele at Clouds once.
วุ่นวายให้ลูกค้าที่คามาครั้งหนึ่ง อ้าว
She murdered Oswald Forrest.
เธอสังหารออสบอลฟอเรสต์ อ้าว
And now she's invaded Mr.
ตอนนี้เธอ บุกที่พัก ส่วนตัวของคุณซาโตะ
Sato's private residence.
เอ้า มันจะเล่นกูแล้ว
As if that were not enough,
นั่นยังไม่เพียงพอแล้วก็นี่คือ ความไม่เอาไหนของ
this is where Hiromi's sheer incompetence has led all of us to.
ฮิโรมิที่มาถึง เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ามันจะลุมกิน
I have long looked upon Hiromi Sato's foolish, inept endeavors.
โต๊ะเราอีกแล้ว ฉันมองเห็นความพยายามที่ไม่เพียงพอและความโง่เขลาของเขามานานแล้ว
This?
แต่นี่ ฉันคิดว่านี่ก็ชัดแล้วว่าเขา
I think it's obvious he has outlived his
อยู่มานานเกินกว่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้ว
V, what the fuck she doing?
บี หล่อนกำลังทำบ้าอะไรวะเนี่ย
Clouds needs new management.
Am I to understand that this future manager stands before me now, speaking?
ฉันเข้าใจไหม เป็น คน ผู้จัดการคนใหม่กำลังยืนหน้า
Hold on, Maiko.
เดี๋ยวก่อนไมโกะ
Think you're getting carried away.
ฉันคิดว่าเธอได้ใจเกินไปนะ
I see not all has been agreed.
ฉันเห็นแล้วไม่ใช่ ทุกคนที่เห็นด้วย
V, you gotta take him down. That's why we're here.
Bored of all this chatter.
ฉันเบื่อที่จะคุยด้วยแล้ว งั้นรีบๆ
I'd rather we just cut to the quick.
จบเรื่องกับเสียทีเถอะ
Now you're fucked!
Don't you dare touch me.
โอ้โหเจ็บเจ็บ
I love this job!
เจ็บเจ็บเจ็บ
Time for a bloodbath!
โอ้เจ็บ เจ็บ
That's the last time you do that.
โอ้กูแตก
I'll fuck you myself!
That's the last time you do that.
I'll fuck her up!
That's the last time you do that.
ตั้งใจอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
That's the last time. V, what the hell were you thinking?
บีเธอต้องการอะไร กันแน่
Have you any idea what's gonna happen now?
เธอรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น อ้าว ก็จูดี้สั่งกูอะ เก็บของให้หมด
What might that be?
อะไรล่ะ พวกเขาได้แก้แค้นแล้ว
They'll have their revenge.
เธอ เปลี่ยนคาวให้เป็น
You've turned Clouds into a ticking time bomb.
ระเบิดเวลา อ้าว
Can't know that
ก็ไม่ได้แน่ใจนี่ ชีวิตที่เราพาไปอาจจะเพียงพอสำหรับพวกเขาคอแล้ว
They do profit and loss
พวกมันทำเรื่องกำไรขาดทุนได้ดีกว่า CEO ของมิลิเทคอีก พวกมันจะเห็นว่านี่ไม่มีค่าพอหรอก พวกเขาจะหมดธุระกับม็อกคราวก็อาจจะหมดเวลา และเป็นอิสระก็ได้ ได้เวลาปล่อยไปแล้วไมโกะ
Get out.
ออกไป
Get out now.
เดี๋ยวนี้ โอเค ไปก็ได้อาราวีออกมาจากที่นั่นได้แล้ว
Tom and Roxy are outside.
ทอมและล็อกอยู่ข้างล่าง ปลอดภัยดี
They weren't followed.
ไม่ได้ถูกสะกดรอยตาม โอเค
Get down to street level.
ไปที่ถนน รออยู่ที่ซุ้มอาหาร
Fuck.
เชี่ย
Seen that.
น่าจะคิดไปแล้วว่าจะต้องเจอ อาจจะวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้ว เวลาเดียวที่เราเดินไปในออฟฟิศเธอ พระเจ้าทำไมฉันโง่อย่างนี้
Cares what she
ใครจะไปสนล่ะว่าเธอวางแผนอะไร เราทำได้ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ ตอนนี้คลาวเป็นของดอลแล้ว
Right.
เธอพูดถูก แผนก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
You made it
และเธอก็ทำให้เกิดขึ้นได้
Taking it in.
โอ้ย
Thank you.
ขอบคุณนะเอ้ย จุ๊บจุ๊บเราด้วย แล้วเจอกันนะ วี
See you around.
เจอกันนะ จูดี้ เฮ้ย มาจุ๊บเราด้วยเฮ้ย โอ้ ชื่นช่ำเอาเป็นว่า part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าว่าเราจะมาทำ quest อะไรกันต่อสำหรับวันนี้แบทแมวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ